สวัสดีครับนะวันนี้พี่ต่ายมาถอนเงินนะครับทำธุรกิจ Droprich มาประมาณ 5 เดือนนะครับแต่ว่าอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับรายได้ 50,000 กว่าบาทนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาถอนให้ดูเดี๋ยวเปิดแอปให้ดูก่อนนะครับอันนี้คือแอป Droprich เนาะ อันนี้คือทำมาประมาณ 5 เดือนนะครับรายได้รวมประมาณ 300,000 กว่าบาทนะครับแต่ว่าอันนี้นะครับ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะ ก็กดถอนเงินนะครับกดถอนเงินไปทั้งหมด 58,040 บาทนะครับอันนี้หักภาษีไปประมาณ 2,000 กว่าบาท 2,600 กว่าบาทนะเงินเข้าจริงเนี่ยนะครับ 55,428 บาทนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเมื่อเช้านะเมื่อเช้าเงินเข้ามาแล้วเวลาตอน 7 โมงนะครับ 55,428 บาทนะครับตรงเป๊ะเลยเดี๋ยวจะมาถอนเงินนะครับเดี๋ยวจะมาถอนเงิน ตื่นเต้นนะทุกคน มันถอนได้ครั้งละ 30,000 จะถอน2รอบนะครับ ถอน2รอบเพราะว่า ตู้มันถอนได้ครั้งละ 30,000 อันนี้ออกมาแล้ว 30,000 ออกมาแล้ว 30,000 นะเดี๋ยวถอนอีก 25,000 นี่ครับ ถอนครั้งที่2อีก 25,000 รวมทั้งหมดก็เป็น 55,000 บาทนะครับ
นับโชว์หน่อย
อันนี้คือกำไรจาก Droprich ล้วนๆเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะขายออนไลน์นะครับแบบไม่สต็อกสินค้านะแล้วก็บริษัทส่งของให้ก็สนใจติดต่อทักแชทด้านล่างได้เลยนะครับ